สวัสดีครับแลงจะพาพี่น้องไปดู คนในหมู่บ้านเขาทำไร่กันครับ ตอนนี้เขาพักผ่อนทานข้าวกันอยู่ แลงจะเอาน้ำส้มไปแจก ให้เขาทานนะครับ เพราะว่าเขาทำงาน อากาศร้อนๆจะเอาน้ำส้มไปให้เขา น้ำน้ำ น้ำลิ้นจี่ครับแลงจะเอาไปแจกให้เขาคนละกระป๋องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวไปดูเขาว่าเขาทานข้าวกับข้าวอะไรบ้างครับ เดี๋ยวน้ำเย็นๆไป แจกให้เขาครับ เขาทานข้าวน่าสงสารมากพี่น้อง
มามากินข้าวแม่ ครับคนน้ำ
ทานข้าวก็
กินกินอ่ะ
ทานแบบง่ายๆบ้านๆครับ ก็จะเป็น ยอดอืมบวบ แล้วก็แกงใส่ ยอดอีกอย่างก็
เรือพักมันแดง
เขามาเลี้ยง
แกงใส่ยอดมันครับพี่น้อง
เลี้ยงใส่ยอดมันเลี้ยง ป้ามักเผ็ดเนี่ยมักผิดหลอกกันนะ
แล้วอันนั้นก็จะเป็นน้ำพริก
เออหนูผิดแล้ว
กระเทียมครับพี่น้อง
เออมาเทมึง
มาเทมมันนะมันนะมาเทม
<laughs> ก็จะอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบบ้านๆนะครับ
ให้ทำเอาละเข้าก็ล่า
เออวันนี้หมู
กินได
หาข้าวก็มีห้น่อย
กินลาบนว่า
เออมีน้ำหนัก
ไปถามกับมิข้าวหน่อย
กินข้าวนึ่งข้าวหุง
อันเลยคือมันคือ
เราจะขโมยหนึ่ง
เอาสวยเอาได้กินข้าวหุงได้เอากินได้คนนึงนี่ดอก เออ เอาปะ กินได้เขาก็กิน
จะไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์กันครับบางคนเขาก็กิน
ข้าวชิงูอะไร
บางคนก็ไม่กินเนื้อไก่บางคนก็ไม่กินเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะกินแบบผัก ส่วนมากก็จะกินผักกันครับ ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์นะครับ แต่งตัวก็แบบบ้านๆนะคะ
ห้ามกินในชาตินี่ กินน้ำอุ่นกับหมกพิษนะวัน
น้ำเสียมึง
นั่นก็แหละคม
มาทานข้าวกันครับ ทานในป่าอร่อยมากครับ อะไรข้าว ข้าวนัว
อืมไปไปเป็นในป่าเฮ้ย
อ๋อพี่ก็เจอเขามั่วละ
มันก่อน
มาเที่ยวแล้วก็มากิน มาทานข้าวกับ
เนาะ
คนทำงานพี่น้องครับ
ได้เองมัน
กินกับข้าวเหนียวครับ กินมงมันก็คือกัน
นอนนอนนอนทำโกนก่อนนะเขาบอกพี่จ้ามันต้นหลันได้กัน
ไอ้ของคุณยาห่างนั่น
เออเขาเขาก็จำ กินยา
กินบลาสีกินยา เฮ้ยยาต้มยำ
เมื่อก็ยาให้กินได้หรอ ก็คำว่าหัวไข้ว่าไข้ก็กินอันนี้มันยินอีก
นี่เป็นน้องสาวก็มันที่ทางนั้นกินอะไรจะไม่มีด้วยกัน
ยาที่ย่อยประหลาดจีเมื่อป้อยห้าใกล้ใกล้ห้าลูกกินกลางคืน
อืม กินยนต์กับวางข้าวหลังอ่ะ
อืม
คุณนั่งเพื่อก็ว่า
มันเป็นก้อนยาวเลยเนาะ
อืม
这个กินนั่นนอนเหมือนรับขึ้นเหมือนเราเปิดตาห้องเลย ไปกินให้นอนเหมือนรับ
ถ้าเขาไปมันเอาปลามันออก
เจ้า
อายงเรื่อง
พ่อใจ
ปลามันเนี่ย
ไปกินเจ็บเจ็บนี่แน่เลยนะ
ปลามันออก นั่นตีอ่ะ
ก็ขึ้นสองสามขึ้นในกับมือนั่นนี่ล่ะ ก็ก็ขึ้นกลม
นี่เด้อ
มาทานข้าวในป่าในไร่
หัวย่าถังกลม
เออกินยาเนี่ยให้นอนให้ก็รับเป็นหนึ่งเจ็บมันก็หายเลยจ้ะ
อร่อยมากครับ
เจ็บคำมากก็เจ็บที่เหนื่อยนะไม่เป็นกลางวันเจ็บ
จะมามาไว้หอมมันนะ
อืม
อันนั้นไม่หอมนั่น
ที่น้องน้องให้กินยาหางของมันกัดหนามันจะกัดแล้วมันเข้ามาเจ็บเลย
มันเป็นก็เป็นเนาะ
มันเป็นแผลอะไร
อืมแล้วเจอก่อนเนาะ
อืม
มันลงมัน จะเอาอันดิบ หมักที่ไรละ
มีอันมันคือได้ปะ
เอาที่มันจะเอาที่เย็น มันเดี๋ยวช่วยจ้างห้อง
อืม
ว่ามือลักใส่ออกก็ว่ากินอีกแล้ว
เหมือนไม่ตั้งห้อง นี่แหละจะไม่ตั้งห้องไม่เป็นได้
แล้วตอนนี้คือก๊อกนี่ได้ทั้งวันกับแบบนี้ก็ไม่
บ่กิน บ่กินผักโตเนี่ย น้ำพริกผักชีเนี่ยเราเคยใส่นี่น้ำผัก
นั่นหนู แล้วเบี้ยวแอร์ต้องใกล้เจ้าหนาวอ่ะ
ก็น้ำในในผักโตโคตรกินใส่กินน้ำวันละ
ถ้าจะวันพักเที่ยวมันจะมาหา
ไอ้ยงทำกินข้าวเองมา
ประมาณ ต้นน้ำแบบตก
เออแอบมากินเราเกาเตี๋ยวเขา
เป็นอย่างเอาเลยมันป๊อก
โอ้ห้ามกิน
เดี๋ยวนี้แอบพาไปกับไป
มาหันหน้าก็ยัง
คือว่าเนี่ยต้องดูเตี้ยได้เลยมั้งเนี่ย
ยัง
เอาขึ้นอีก อืมหันละ
ตาเตี้ยยับยับัยับ
สวัสดีคร บสำหรับคลิป ทานข้าวในไร่
ตาเตี้ยยับยับยับอะไร
ในไร่ ก็ แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับ
เมื่อว่าจะหากินแบบกูจังจ้ะ
ขอบคุณมากๆครับที่วันดินแดงอย่าง
มันเนี่ย
จุ่มแล้ว